สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับซึ่งตรงกับ วันขึ้น 14 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรงนะครับผมวันนี้เป็นวันโกนนะครับ ซึ่ง จะเป็นวันที่เตรียมตัวนะครับเข้าสู่การถือศีลปฏิบัติธรรมฟังธรรมนะครับเพราะว่าเป็นวันก่อนวันพระนะครับผมวันนี้นะ วันพฤหัสเป็นดาวครูนะครับเป็นดาวแห่งการทำสมาธินะพระประจำวันก็คือพระปางสมาธินะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเสริมดวงเสริมชะตาก็สวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับดวงของคนที่เกิดทั้ง7วันและนะครับเลขนำโชคในวันนี้แล้วก็นะครับคนที่ชมทาง TikTok กด save กดหัวใจและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม นะครับสีนำโชคในวันนี้นะครับผมดึงดูดโชคลาภแล้วก็นะฮะทางด้านการเงินเลยจะเป็น สีเหลืองอ่อนนะครับส่วนสีที่เสริมทางด้านความรักวันนี้จะเป็นสีแดงสีที่โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์ในเรื่องงานนะครับ แล้วก็จะเป็นสีส้มนะครับ สีที่หนุนดวงชะตาเลยทีเดียวก็จะเป็นสีเขียวสีที่ห้ามใช้คือสี ม่วงนะครับผมวันนี้เลขนำโชคได้แก่เลข 1 เลข 6 เลข 4 เลข 2 เลข 5 และเลข 9 นะครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับเป็นการเปิดดวงอย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ของมหาสตเลขจนตัว9ฐานหรือว่าจะเป็น ศาสตร์ไพ่ยิปซีนะครับผมก็จะอยู่ที่599 บาทใครสนใจก็ที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่ถ้า กดแล้วไม่ไปหรือมันค้างนะครับผมก็สามารถกดติดตามโปรไฟล์และทักมาทาง inbox ของ TikTok นะครับและ ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับก็ทักมาทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มอื่นๆได้เลยนะครับผมนะครับ อ่ะนะฮะ สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดวันนี้อาจารย์อยู่กับไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกชุดหนึ่งนะครับก็คือมอร์แกนเกรย์นะครับ มาครับ นะฮะ ใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับ อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับดูซิว่าวันนี้ไพ่จะบอกอะไร ชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ได้ไพ่1ดาบนะครับว้าววันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะ นำพาความสำเร็จถึงแม้จะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ก็ นะครับ จะผ่านอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะครับงานของคุณนั้นจะดีขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้สามารถ แก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของการเงินได้อย่างเด็ดขาดนะครับถือว่าดีมีเงินมาช่วยมีคนมาช่วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงวันนี้ ถ้าคนเจ็บคนป่วยอยู่ก็จะดีขึ้นหมั่นบำรุงร่างกายกันด้วย ความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับ แล้วก็นะอาจจะมีการสานสัมพันธ์กันดีขึ้นนะครับผมคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นจะคลี่คลายนะครับ ขอเพียงแค่เปิดใจและพูดคุยกันครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้นะครับ ไปถวายหลอดไฟนะครับ บริจาคโลหิตนะครับไหว้พระพิฆเนศปาง ประทานพรนะครับ ก็จะดึงดูดความสำเร็จให้ได้แน่นอนนะครับ เอามาดูท่านที่เกิดในวัน จันทร์นะครับผม ได้ไพ่10ถ้วยนะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะเริ่มนะดีขึ้นมากแล้ว เพราะว่านะครับเป็นไพ่แห่งความสมหวังนะครับ วันนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้ดีนะครับ ในกิจการงานของคุณนั้นถือว่าประสบความสำเร็จลูกน้องโอเคมากๆเลย การเงินก็เช่นกันวันนี้ถือว่าดูดีนะครับนะจะมีคนให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือถือว่าดีมีโชคลาภด้วยนะครับผม สุขภาพครับในวันนี้นะอาการปวดตามข้อนะครับ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนื่องจากคุณทำงานหนักนะครับ ความรักคนโสดนะครับ ในวันนี้จะได้พบคนที่ถูกอกถูกใจหรือมีคนคุยก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะครับผมคนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักของคุณนั้นได้ มีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะขัดแย้งอะไรกันมาก่อน ก็จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับ และ ทำบุญที่เกี่ยวกับพระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาติด้วยนะครับ ก็จะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ ในเรื่องของ สิ่งที่คุณปรารถนาได้อย่างสมหวังอย่างแน่นอนนะครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่ หนึ่งดาบเช่นกันนะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่านะครับ เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็จะมีการปรับตัวในทางที่ดีนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ ถ้าติดขัดปัญหาการเงินก็จะแก้ได้อยู่แล้วนะครับ มีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้สุขภาพครับ ในวันนี้ความเครียดความคิดเยอะในการทำงานนะครับ ก็อาจจะทำให้คุณนั้นเจ็บป่วยได้นะครับ ความรักคนโสดนะครับ วันนี้นะ ให้ระวังความขัดแย้งนะครับ ค่อยๆปรับความเข้าใจกันก็จะดีขึ้นนะครับ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ความรักถือว่านะครับ เรื่องที่คุณทะเลาะหรือคนขัดแย้งกันอยู่ก็จะดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นพระพิฆเนศปางประทานพรและ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ก็จะ ทำให้ดวงชะตานั้นดีขึ้นนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธ กลางวันและกลางคืนครับผม มาดูกันครับ นะครับ ได้ไพ่The Moon นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับนะมักจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาโดยภาพรวมนั้น ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมต้อง ขยับปรับเปลี่ยนนะครับเลื่อนโต๊ะที่ทำงานหรือทำโต๊ะทำงานให้สว่างมากขึ้นก็จะดีนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะครับยังชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับนะมักจะติดติดขัดขัดในปัญหาในเรื่องการเงินสุขภาพมักจะเกิดจากความเครียดความคิดเยอะของคุณเองนะครับ ความรักคนโสดให้ระวังคนมีเจ้าของหรือปัญหาความรักจะเกิดขึ้นนะครับผมคนที่มีคู่นะครับคุณมักจะเป็นคนที่เชื่อคนอื่นมากเกินไปจนทำให้ ครอบครัวนั้นค่อนข้างจะเครียดนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้นะครับพระประจำวันเกิดโดยเฉพาะพระปางอุ้มบาทนะครับไปเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะครับนะพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับจะได้ดึงดูดความ มีโชคลาภนะครับของคุณเองนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มดีขึ้นนะครับนะเป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์นะครับนะคุณเป็นคนขยันนะครับในวันนี้กิจการงานของคุณเลย โตขึ้นโตขึ้นครับการเงินก็เช่นกันนะครับนะวันนี้ นะมีเงินก็เพราะความขยันของตัวคุณเองนะครับนะ ก็จะการเงินจะคล่องตัวขึ้นนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูแข็งแรงนะครับนะเลิกเครียดเลิกกังวลได้แล้วนะครับผมก็จะดีขึ้นครับ ความรักคนโสดวันนี้ถือว่าคุณได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับผม คนที่มีคู่ครับช่วงนี้คุณนะครับเฉลิมฉลองได้แล้วนะครับในเรื่องของความรักคุณดีขึ้นมั่นคงครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้พระพรหมสี่หน้านะครับหรือว่า นะครับไปสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับนะความ สมหวังก็จะได้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับผม ได้ไพ่นะครับ8ไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่า โดยภาพรวมดีนะครับมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตางานของคุณก็จะโตขึ้นโตขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้ถือว่า มักจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับนะบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้นะฮะคุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจทั้งนั้นออนไลน์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ความรักจะดีขึ้นคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณอาจจะได้รับของขวัญหรือว่าเซอร์ไพรส์บางอย่างจากแฟนของคุณเองในทางที่ดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภอย่าลืมไหว้พระพิฆเนศปาง ประทานพรนะครับจะได้ เสริมดวงเสริมชะตากันได้ครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่เดวิลนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนะฮะไม่เหมาะกับการลงทุนนะครับหรือการทำอะไรใหม่ๆอาจจะถูกหลอกได้นะครับ หรือคนที่ทำงานก็ระมัดระวังจะถูกใส่ร้ายนะครับผม คุณต้องหนักแน่นนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ถ้าลงทุนก็มักจะมีแต่เรื่องเสียหายนะครับมีปัญหาเนาะ สุขภาพระวังการเจ็บป่วยเนื่องจากความเครียดนะครับหรือคอเลสเตอรอลสูงอะไรประมาณนี้นะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ให้ระวังคนที่มีเจ้าของนะครับหรือจะมีความรักแบบแนว one night stand แบบประมาณว่ารักสนุกไม่ผูกพันนะฮะถ้าไม่อยากเป็นอย่างนั้นก็หลีกเลี่ยงเอาดีกว่านะครับผมหาความจริงใจยังไม่ค่อยได้คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากคนมายุมาแหย่ทำให้ครอบครัวคุณแตกกันนะครับต้องหนักแน่นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภอย่าลืมไปทำบุญต่ออายุนะครับทำบุญไปอาบน้ำมนต์บ้างนะครับแล้วก็ไหว้พระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับเพื่อที่จะแก้ไขดวงชะตาและเทพเจ้าอย่างเช่นพระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับให้กับอาจารย์ด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญและธรรมทานนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะฮะโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ